ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผม ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เอาจริง stat มันดีนะ แม็กไกวร์อะ stat ดีนะครับผม โอเค หาตัวที่ดีสุดก่อนละกันแฮร์รี่แม็กไกวร์ stat ดีนะ ดูดิเกมรับไม่ได้แย่เลยนะครับผม ถ้ารวม boost ก็เก้าสิบบวกๆเลยนะ ไม่แย่นะครับผมไม่แย่ในเกมนะ ในเกมนะฮะ อ่าสองเวอร์ชันนี้อ๋อถ้าเป็นเกมรับก็ ก็ให้เป็นเวอร์ชันเก้าสิบสองดีกว่านะ นะครับผม ทีมชาติอังกฤษเหรอ ทีมชาติอังกฤษ โว้ว ได้แข็งแกร่ง ได้แข็งแกร่ง แต่เลือกแมนยู standard เอ้ยไม่ใช่ standard ดิลีก ลีกเหรอเลือกแมนยูเวอร์ชันนี้เก้าสิบสองดีสุด นะ standard standard หืม ตัวเก้าสิบสองไพ่แมนยูเวอร์ชันนี้ดีสุดนะ เนี่ย เวอร์ชันนี้ดีสุดนะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ยเก้าสิบสาม ก็น่าจะก็น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแหละ ผมว่าเก้าสิบสามเลยนะ โอ้โห มันเก้าสิบสามก็จริง มันเก้าสิบสามก็จริง แต่เกมรับเนี่ย ยังไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่ นะห่างกับตัวนี้เยอะแต่มันได้ความหลากหลายตรงที่ว่า เกมรุก อ่ะไอสีแดงตัดออกแล้วกันนะ สีแดงมันตัดมันมันน้อยมันน้อยมันน้อยนะครับผม เอาที่ได้ก็จ่ายบอล นะจ่ายบอล กระโดดแข็งแกร่งที่ได้นะ มีแข็งแกร่งมีกระโดดมีจ่ายบอล ก็ เก้าสาม อืม ถ้าส่วนตัวจะเลือกใช้ไม่ไกวอะนะ อืม ผมว่าเอาตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่า เอาตัวเก้าสองแมนยูไว้ก่อนดีกว่านะเอาเกมรับดีๆไว้ก่อนดีกว่านะเอาจริง เอาจริง เอาเกมรับไว้ก่อนดีกว่า ผมว่าเกมรุกพวกอย่างอื่นผมว่า ไว้ที่หลังเอาเกมรับไว้ก่อนดีกว่านะครับผมส่วนตัวนะผมว่าตัวนี้โอเคสุดแล้วสำหรับแม็กไกวนะครับผม ตัวนี้โอเคสุดนะโอเค ตัวเป็นตัวหนึ่งที่เทียบไม่ยากนะครับผม เทียบไม่ยาก อืม อย่างเงี้ยสูสี ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ตัวนี้ดีกว่านะครับผม อืม โอเคนี่เทียบไปแล้วดีกว่า ทีมชาติอังกฤษนะฮะ ทีมชาติอังกฤษ โอ้โห อือเอามาทำไมวะเนี่ย ความเร็วความโค้ง ซึ่งมันก็น้อยอยู่แล้วนะ นะ ball control แต่เกมรับไม่ไม่ได้ไม่เอาเลย ตัวอังกฤษดีกว่าอีกอะนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละพวกฟีเจอร์เขียวฟีเจอร์ม่วงเนี่ย มันจะได้ความหลากหลายตามฟอร์มนะตามฟอร์มในสัปดาห์นั้นๆนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผม ตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวเวอร์ชันนี้นะครับผม เวอร์ชันนี้ ส่วนตัวนี้ก็มันก็ได้ความหลากหลายแหละนะแต่ถ้าจะให้ใช้จริงๆผมว่าใช้ตัวนี้ดีกว่าหรือไม่ก็ทีมชาติอังกฤษนะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกนอกจาก full team แมนยูอะนะนะ full team แมนยูก็ตัวแมนยูเวอร์ชันนี้โอเคกว่านะครับผมสำหรับแม็กไกวร์นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's